สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้ก๊อกก๊อกนิวได้มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ท่านผู้ชมก็ดีใจมากๆนะครับ ได้มาเจอยูทูบเบอร์ที่อยู่กกอก ซึ่งเราเคยเจอกัน ที่บ้านกกอกแล้วรู้จักกันนะครับ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ นี่นั่งอยู่ด้านหลังนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกนะครับ นี่ส่วนด้านหน้านะครับ ก็มียูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ หลบฝนอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับ ยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านกกอกนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ค่ะ นิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันโดยบังเอิญเลยนะคะเจอหน้ากันตั้งนานเลยเนาะ
<laughs> ครับ นี่ มาให้กำลังใจลุงพลครับ
อ๋อค่ะ
นะ ขาดไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับวันสำคัญนะอันนี้แม่ออฟครับกกอก อันนี้ก็ สาวปานกกอกนะครับ อันนี้แม่พีกกอกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นยูทูบเบอร์บ้านกกอกเต็มตัวนะครับ ตอนนี้แต่ก่อนนี้ก็เป็นแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ครับนี่ครับ คือมิตรภาพดีๆ ที่เรารู้จักกัน
นี่ครับยูทูบเบอร์กกอกขออนุญาตผมมาช้าก่อน
<laughs>
เป็นไงบ้างคะคุณก๊อกก๊อกนิวสบายดีเนาะ
ก็สบายดีครับคิดถึงบ้านกกอกมากนะครับ ไม่ได้ไปนานละ
ค่ะ
นะครับ
เราก็คิดถึงเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เราเป็นแม่ค้าน่ะคุณก๊อกก๊อกนิวก็มารีวิวสินค้าให้เราอยู่นะ
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ เราอยู่บ้านกกอกใช่ไหมเป็นชาวบ้านกกอก
ค่ะ
แล้วก็ลุงพลก็ได้ย้ายออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามนะครับว่าเราที่เป็นชาวบ้านกกอกเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ อยู่กันยังไงเอาแม่พีก่อน
อ๋อเราก็ ทำมาหากินของเราไปนะคะทำสวนมั่งกรีดยางมั่งแล้วก็ เผื่อบางทีก็มี FC นะคะก็ผู้ใจดีให้ไปรำถวายที่จำปาดงเราก็ไปนะคะบางทีก็อาทิตย์ละครั้งหรือประมาณ2
อืม ครับ ครับ
ครั้งแบบนี้นะคะ
ครับผม
เราก็แต่เมื่อวานนี้พี่ก๊อกก๊อกนิว
ครับ
เห็นแก๊งจำปาน้ำตาจะไหลเลย
ทำไมครับ
เมื่อวานนี้แหละพอดีแม่พีออกไปเห็นแก๊งจำปาเขาวิ่งไปออกกำลังกาย
อืม
เขาบอกว่าไอ้อันแม่ น้องพลอยบอกว่า ลุงพลไปไหนแล้ว
อืม
โอ้นะเมื่อวานนี้นะ
เขาวิ่งออกกำลังกายไปทางไหน
ก็ ไปบ้านลุงเลยแล้วก็ไปถึงสะพานแล้วกลับมาทีนี้คิดตอน
โอ้ครับ ครับ
ที่จะมีองค์ปู่เนาะ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็แก๊งจำปาก็มีกิจกรรมได้รำเนาะช่วงเย็นเนาะ
ได้รำโอ้
แล้วทีนี้เขาก็แม่เซ็งจังเลยว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ โอ้
ก็เลยพากันไปวิ่งออกกำลังกายก็เห็นเขาก็โอ๊ยน้ำตาจะไหลเลยเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเขาจะมีรายได้เนาะแล้วก็ป้าซอก็มีรายได้คือ
เออ ครับ ครับ
เด็กๆไปรำกันแล้วทีนี้ก็ไปอุดหนุนป้าซออีกที
ไปอุดหนุนป้าซออีกทีหนึ่ง
นะคะแล้วก็คิดถึงน้องน้ำมนต์ด้วยเพื่อนๆเขาคิดถึงนะคะ
ครับ ครับ
จ้ะก็ แล้วก็อยู่ม่อๆแม่ๆกันไปแบบนี้แหละค่ะ
ครับแล้วน้องปานล่ะ
หมอแม่แม่
ค่ะก็เหมือนกันนะคะเหมือนกันอย่างที่แม่พีพูดนะคะก็ได้แต่คิดถึงวันเก่าๆนะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากให้องค์ปู่อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ครับ อืม
อยากให้ลุงพลป้าแตนอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะแล้ว ก็ได้ไปจำปาดงบ้างนะคะวันที่มีลำนะคะก็ได้ไปอาศัยไปกับเขาแม่ออฟถ้ามีงานลำย่าอาชีอย่างนี้มีงานลำก็จะไปอย่างนี้ค่ะแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลตลอดเลยนะคะค่ะไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะไม่ทิ้งลุงพลป้าแตนไปไหนค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เห็นหาหน่อไม้ต้มขายไม่ใช่เหรอ
ค่ะขายนะคะฝากอุดหนุนด้วยนะคะหน่อไม้ไล่ต้มนะคะทั้งเห็ดนะคะ
เออ เออครับ นี่
ค่ะฝากอุดหนุนได้นะคะ
ได้ตู้เย็นใหม่ด้วย
โอ้ใช่ค่ะบิ๊กเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะไว้ฟิตของนะคะขาย
เออ ครับ ได้ฟิตของ
ค่ะนั่นแหละ
เออไปส่ง
ก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะก็ได้จริงๆนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณมากนะคะถ้าพี่ก๊อกก๊อกนิวอยากมากกอกก็มาได้เสมอนะคะอยากไปหาหน่อไม้ก็จะพาไปนะคะค่ะครูหลอดด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะนะคะสวัสดีช่องครูหลอดด้วยนะคะค่ะ
ครับครับ
เสียงค่ะ
เดี๋ยวจะ
ครูหลอดเสียงคำแม่ออ
ใช่ครับ โอเค
<laughs> อันนี้ครับ
ฟสมัยค้าขายมัน
โอ้ยังจำได้อยู่
มาหาครับแม่ออฟครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับแม่ออฟสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะนะคะ
ไร่ภูหลวงเราเป็นยังไงตอนนี้มีอะไรบ้างแล้ว
ได้ภูหลวงก็พัฒนาเริ่มไปเยอะอยู่ค่ะนะคะ
อืมครับผม
ก็อีกประมาณสัก3 ปีน่าจะไผ่เยอะมากเลยค่ะ
อืมปลูกไผ่
ไผ่ก็ประมาณ6 ไร่ค่ะไผ่สร้างหม่นนะคะ
โอ้ โอ้
แล้วก็จะมีพวกมะพร้าวนะคะพวงทองมะพร้าวหอมใบเตยก็ประมาณ74
ครับ ครับ
ต้น
โอ้เดี๋ยวจะไปเที่ยว
นะคะ ก็ เอาไว้ต้อนรับ FC นะคะที่มาเนาะต่อไปในอนาคตไม่เกิน
อืมครับ อืม
4-5 ปีมั้งหนูว่าจะเป็นผล
ครับจัดแบบเป็นโคกหนองนาเต็มเต็มรูปแบบไหมครับ
ก็ค่อยพัฒนาไปค่ะค่อยๆเป็นไปแต่ยังไม่ได้เต็มรูปแบบค่ะ
หรือว่าค่อยๆเป็นไป อ๋อครับ
ตอนนี้คือรออยู่ค่ะคือไฟฟ้ายังไม่มี
อืม
ถ้าหนูอยากจะให้แบบมันเข้าที่เข้าทางต้องรอไฟฟ้ามาก่อนค่ะนะคะ
อ๋อครับผม
เพราะว่าลำบากถ้า FC ไปก็ไม่มีพัดลมร้อนหรือว่าอะไรเนาะสาวปาไม่มีที่ชาร์จ
อืม อืม
จริงๆหนูก็อยากจะให้คนพักเหมือนกันนะคะ
ครับ
ไปมาก็แวะพักได้ถ้าไม่ว่ามันร้อนมันว่าอะไรนะคะเนาะ
อืม ครับ อืมแล้วทุกวันนี้นี่คือใช้ไฟที่ไหนโซลาร์เซลล์ไหมครับ
กางตรงกางเต็นท์ โซลาร์เซลล์ก็ถ้าสองเฉพาะแม่กับพ่อก็พอใช้อยู่ค่ะแต่ว่าถ้ามีเพื่อนมาบวกเข้าไปแล้วมันก็ไม่พอนะคะ
อืม <laughs> อ๋อ ใช่ เวลาเราไปอยู่หลายคนก็มีสังสรรค์ปาร์ตี้กันสนุกสนานไฟก็ไม่พอเนาะ
ใช่ บางทีอาจจะร้องเพลงเหมือนที่หนูร้องก็จะมีไฟฟ้าเดี๋ยวก็มันก็หมดแบตอะไรประมาณนี้เนาะ
เออ <laughs> เออครับอืม
เดี๋ยวผมขอถามสักคำถามนะ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ถามทุกคนนี่แหละ
ค่ะ
กับเมื่อก่อนเราเคยเป็นแม่ค้าเนาะเราเคยเป็นแม่ค้าทุกคนเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าแล้วทุกวันนี้เราก็ยังเป็นแม่ค้ายังอยู่ยังเป็นแม่ค้าไหม
เป็นค่ะสาบานนี้ก็เป็น
เป็นครับ
เป็นขาย
นะคะขายออนไลน์นะคะอาศัยขาย
ค่ะอ๋อเมื่อก่อนเราขายต
ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ
ลาดน้อยบ้านลุงพล
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ผลกระทบของเราเราขายยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ขายออนไลน์นะคะขายเฉพาะกลางคืนกับเวลาไลฟ์สดก็จะขาย
และสดขาย
โอ
ไลฟ์สดขาย
้
ค่ะ
แต่ก่อนก็อาศัยแต่ YouTube นะคะที่บ้านลุงพลนะคะ ขายให้กวักมือค่ะมาไลฟ์ให้หน่อยขายให้หน่อยขายเสื้อเห็นใครก็กวักกวักกวักอย่างเดียวนะคะ
ตอนนั้นยังไม่มีช่องใช่ไหม
มาถ่ายให้หน่อยไม่มีช่องนะคะ พี่ก๊อกก๊อกนิวก็แนะนำให้ทำนะคะให้ทำ YouTube นะคะนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เรา
กวักอย่างเดียวนะคะสมัยก่อนเป็นนางกวัก
สามารถขายกลางอากาศได้แล้ว
ได้ค่ะนะคะ
โอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะ
แล้วอย่างของแม่ออฟนะครับ
ค่ะ
ที่ผลิตภัณฑ์เราที่มีที่สวนเราตอนนี้ยังมีอยู่ไหมมีอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์เหรอคะแต่ต้นนี้หนูขายเมล็ดทานตะวันค่ะมีอยู่เมล็ดทานตะวันอบนะคะ
อ๋อเมล็ดทานตะวันนะ อ๋อ ครับ
อืม
ไม่แน่ค่ะต่อไปในอนาคตถ้าตรงนั้นเป็นเจริญรุ่งเรืองหนูอาจจะแบบรับสินค้าโอท็อปของตำบลหรือของอำเภอไปรวมที่เดียวกันก็ได้ค่ะนะคะ
เราก็มีหลายๆ อืม อ๋อครับอืมครับ
แล้วก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับเห็นด้วยครับ
ค่ะ อาจจะมี
เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นน่ะมันสวยวิวด้านหลังอย่างเงี้ยครับ
เหมาะมากเลย
ค่ะสวยมาก
ครับสวยครับ
แต่เราก็ค่อยๆพัฒนาไปค่ะ
ครับ
อย่างเช่นพวกคุณแม่ก็เที่ยวไปจำปาดงก็ประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะนะคะ
ครับ
เพราะว่าจะต้องมาดูแลที่บ้านด้วย
ครับ
ไหนจะลูกไหนจะสวนไหนจะอะไรค่ะก็ต้องดูแลกันไปแบบนี้แหละค่ะ
อืม ครับผม
ถ้าจะไปอยู่ที่นู่นเลยก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ
จะต้องดูแลสองที่
ครับ <laughs> แล้วอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะถามแม่ออฟนะ
ว่ายังไงคะ
คือจากที่เราแต่ก่อนเราเป็นคนของประชาชนเนาะตอนนี้เราไม่เป็นของคนของประชาชนแล้วเราเป็นตัวของตัวเราแล้วมีความรู้สึกแตกต่างกันไหมครับ
อ๋อ ก็แตกต่างกันค่ะนะคะแตกต่างอย่างมากเลยค่ะนะคะแต่ก่อนเราก็มีความรับผิดชอบที่แบบเยอะเพิ่มขึ้นมาค่ะเพราะว่าเราจะต้องดูแลลูกบ้าน
ครับ ครับยังไงบ้างครับ อืมครับ ครับ
เราต้องมีการบ้านว่าวันนี้เรามีงานบุญเราก็เตรียมการบ้านไว้แล้วค่ะว่า
ครับ
เราจะทำยังไงนะคะ
ครับ
แต่ละอย่างแต่ตอนนี้คือไม่ได้อะไรแล้วค่ะถอนหัวโขนออกไปแล้วสบายแบบโล่งไปเลยค่ะเพราะ
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่าตัว
ว่า
เอาโล่งเลย
ใหม่นี่ อันไหนสบายใจ
ก็ยังใหม่ก็สบายใจแบบเยอะเลยค่ะ
สมัยสบายใจใช่
ครับ
เพราะว่าเราต้อง
ไหม
คนละแบบเนาะ
มาดูแบบครอบครัวของเราเต็มๆเลยค่ะใช่ค่ะแต่ก่อนเราต้องทำเพื่อคนอื่นนะคะเพราะว่า
เราทำเพื่อตัวเราเองเลยเต็มร้อยครับ ครับใช่ครับ
เราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้แต่
อืมใช่ คือ ทำอะไรแล้วเรายังนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเรา
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งนะคะเป็นการงานที่ไหนเราก็จะช่วยเหมือนเดิมค่ะเป็นการงานตามโรงเรียนแล้วก็ถ้ามีงานวันเด็กเราก็ร่วมเหมือนเดิมค่ะนะคะ
ครับ ครับ เราก็ร่วมมือ ครับ อืม ครับเราก็ให้ร่วมมือเหมือนเดิม
ถึงแม้เราจะเป็นอะไรเราก็ทำความดีได้เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ ครับก็ขอให้เรา จิตใจเราดีคิดดีทำดีเนาะครับคราวนี้
ค่ะ
วันนี้นะครับสามคนที่มาเนี่ยเป็นชาวบ้านกกอกแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์กกอก
แท้ๆเลย
ให้กำลังใจลุงพลยังไงครับเอาทีละคน
อ๋อวันนี้นะคะเราก็
ครับ
พร้อมจะให้กำลังใจลุงพลตลอดนะคะแล้วก็เวลาลุงพลทำกิจกรรม
ครับ ป้าแตนด้วย
ดำนาอะไรพวกนี้เราก็จะไปช่วยตลอดเราไม่ทิ้งลุงพลนะคะเราจะอยู่เคียงข้างลุงพลตลอดไปแล้วก็วันนี้ก็ขอให้ลุงพลนะคะ
ครับ ครับ
ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะสู้ค่ะลุง
ครับอันนี้แม่พีครับแม่พีกกอกครับ
แม่พีกก
ค่ะ
อันนี้น้องปานครับ
อก
ค่ะก็
สาวปานกกอกครับ
เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะครอบครัววิภานะคะเพราะว่าเชื่อมั่นมาตลอดเวลานะคะว่าลุงคือคนบริสุทธิ์นะคะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลสู้ๆนะคะทุกปัญหานะคะสู้ๆแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวของลุงพลป้าแตนนะคะ
ครับ
ต่อไปก็เนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะได้รับความเป็นธรรมอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
ค่ะนะคะ
ครับนี่สาวปานกกอกนะครับอันนี้แม่ออฟก
ค่ะสู้ๆนะคะ ค่ะ
ค่ะ
กอกครับ
แม่เหรอคะก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะสู้ๆค่ะถึงแม้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนเสมอค่ะ
ครับ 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 ครับนี่ขนลุกเลัยครับนี่แหละครับคือความรักและความจริงใจของยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับอันนี้3 ท่านนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับที่มาพูดในวันนี้ขอบคุณมากนะครับทั้ง3ท่านเลยนะ
คร บขอบคุณมาก เป็นความรู้สึก ทั้งสามท่าน
ขอบคุณเช่นกันนะคะทุก
ครับสวัสดีครับ
เช่นเดียวกันนะคะทุก
ช่องนะคะ
ครับ
ช่องนะคะ
ครับ
ครับนั่นก็คือความ
นี่นะคะ
นี่แหละครับ
รู้สึกนะครับที่ดีนะครับต่อลุงพลนะครับ
แล้วก็อีกอย่างนะคะพี่ก๊อกก๊อกนิวคือ
ครับ
ขอบคุณยูทูบเบอร์สายลุงทุกท่านแล้วก็ FC นะคะที่ ให้กำลังใจลุงมาตลอดนะคะลุงก็สู้ได้ด้วยกำลังใจจากยูทูบเบอร์แล้วก็
ครับ ครับ
รอบข้างนะคะ FC นะคะก็ขอบคุณ
ครับ
FC ทั่วโลกแทนลุงป้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับที่ดีนะครับคือ
นี่แหละครับ คือความรู้สึกของยูทูบเบอร์นะครับบ้านกกอกนะครับ
พี่น้องของ บ้านกกอก ที่อยู่
ชาวบ้านกกอกแท้ๆนะครับที่ผมเองก็ได้มีโอกาสได้มารู้จักแล้วก็ได้สัมผัสนะครับความรักและความจริงใจนะครับที่แม่ค้าจากแม่ค้านะครับผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับอย่างน้องปานเนี่ยนะครับทุกครั้งที่ผมมานะครับผมมาที่นี่หรือไปที่กกอกน้องปานจะนำอาหารการกินนะครับมาให้ผมตลอดอย่างวันนี้นี่ผมมาถึงนะครับน้องปานก็
กับ
หิ้วนะครับกล่องข้าว2กล่องนะครับมาฝากผมกับครูหลอดคนละ1กล่องนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือสิ่งดีๆที่เราได้รับนะครับจาก บ้านกกอกมิตรภาพดีๆที่เราได้รับจากชาวบ้านกกอกนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้จะอยู่ในจิตใจของก๊อกก๊อกนิวเสมอนะครับ ก๊อกก๊อกนิวเองก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ดูคลิปในช่องก๊อกก๊อกนิวแล้วก็กดติดตามช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจยูทูบเบอร์บ้านกกอกด้วยนะครับทุกช่องเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็มีแม่ออฟกกอกสาวปานกกอกแล้วก็แม่พีกกอกขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ